อ่ะทุกคน เร่งมือกันหน่อยนะวันนี้เราต้องปิดกล้องให้ได้
พี่ม้าคะ ฟางต้องไปก่อนนะคะต้องพาน้องหมาไปหาหมอค่ะ
แล้วพี่จะถ่ายยังไงอะ
แม่อาการหนักให้ทุกคนไปที่โรงพยาบาล
ขอบใจมากนะ ที่อยู่ช่วยจนจบ
กัน
แต่ถ้าผมไป งานทางนี้ก็ต้องเสีย ผมไม่อยากให้ทุกคนเดือดร้อนเพราะผมพี่ฝน
อ่ะทุกคน เร่งมือกันหน่อยนะวันนี้เราต้องปิดกล้องให้ได้ห้ามอู้กันเด็ดขาด นัตตี้ เดี๋ยวเธอช่วยเก็บมือถือนักแสดงให้ด้วยนะ
ได้เลยค่ะแม่ มือถืออยู่ไหนปิดเสียงเอามานี่ เร็ว
พี่นัตตี้คะของฟางนี่ไม่เกี่ยวใช่ไหมคะ
<laughs> ก็ต้องอย่างนั้นสิคะน้องฟางเนี่ยเป็นนางเอกของเรื่องเดี๋ยวตอนถ่ายเนี่ยพี่ถือไว้ให้เองค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวยค่ะ เวอร์
ทำไมไม่รับสายเนี่ย รับสิกัน อ๋อ
นี่นายอย่ามาทำหน้าเจ้าชู้ใส่ฉันนะ
โธ่คุณหนู หน้าผมเป็นแบบนี้เองครับ ผมไม่กล้าเจ้าชู้ใส่คุณหนูหรอก นอกจากผมจะชอบจริงๆ
บ้า ฉันไปดีกว่า
<laughs> คัดโอ้โหมันต้องอย่างนี้สิหนูแหมเล่นดีมากเลยอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวน้องฟางอ่ะไปเตรียมฉากต่อไปเลยนะ
ได้เลยค่ะ ได้ค่ะ
น้องฟางค่ะโทรมาตั้งหลายสายแล้วค่ะแต่พี่ไม่กล้ารับเลยกลัวภูมิกับเขาจะด่าค่ะ
เหรอคะ ฮัลโหลค่ะ อะไรนะคะน้องซาลาเปาไม่ยอมทานข้าวเหรอคะ เหมือนจะไม่สบายด้วยเหรอคะ โอเคค่ะเดี๋ยวฟางรีบไปเลยค่ะ พี่ม้าคะฟางต้องไปก่อนนะคะต้องพาน้องหมาไปหาหมอค่ะ
ได้ไงน้องฟางแล้วพี่จะถ่ายยังไงอ่ะฉากต่อไปก็มีน้องฟางกับเอ็กต้าคนนั้นนะ
ไม่รู้แหละฟางต้องไปค่ะ นะคะพี่หมูให้ฟางไปนะคะ ขอบคุณค่ะ
อ๋อ คุณหมู ทำไมถึงปล่อยเขาไปล่ะครับแล้วทีนี้งานเราจะถ่ายได้ยังไงล่ะครับเนี่ย
มันเป็นปัญหาของคุณ ไม่ใช่ปัญหาของฉัน
มองอะไรแล้ว โธ่ โอ้ย ผู้จัด นี่ไปเป็นชั่วโมงแล้วอะแล้วจะทำไงถ้าเกิดถ่ายไม่ทันเนี่ย
นั่นมันปัญหาของคุณ ไม่ใช่ปัญหาของฉัน คุณก็ต้องแก้ไขให้ได้
กัน กัน
คุณผู้กำกับครับ ผมขอตัวแป๊บหนึ่งนะครับ
เออไปไหนก็ไปเถอะ ถ่ายไม่ได้หรอกตอนเนี้ย
ฟางพร้อมแล้วค่ะผู้กำกับ
โอ้ยดีมากเลยจ้าน้องฟางโหน้องฟางนี่รับผิดชอบงานขนาดเนี้ยรับรองว่ารุ่ง
แต่ผู้กำกับคะเอ็กซ์ต้าเนี่ยเมื่อกี้เขาเดินออกไปข้างนอกนะคะ
ก็ไปตามสิ เอ็กซ์ต้าแค่คนเดียวเอง ไม่รับผิดชอบงานเลย
ไปตามสิ
หนูเหรอ
ผู้จัดมั้ง แกนั่นแหละนัตตี้ไปตาม
แล้วนี่ฟางต้องรอใช่ไหมคะ
โอ้โหรอหน่อยนะครับ
ค่ะ
มานี่
เดี๋ยวพี่ฝน นี่พี่มาที่นี่ทำไมเนี่ยกองถ่ายเขาไม่ให้คนภายนอกเข้ามาพี่รู้ไหม
พี่โทรหากันไม่รับสายเลย
ก็ทีมงานเขาเก็บมือถือมีอะไรก็รีบพูดมา
ที่โรงพยาบาลโทรมาบอกว่าแม่อาการหนักให้ทุกคนไปที่โรงพยาบาล
พี่กลับไปก่อนเถอะ
แล้วทำไมไม่ไปด้วยกันล่ะกัน
พี่เชื่อผมเถอะเดี๋ยวเสร็จงานผมตามไปตอนนี้แม่อยู่กับหมอแล้วผมไปก็ช่วยอะไรไม่ได้
นัตตี้ได้ยินมากับหูเลยนะคะขนาดแม่เขาอยู่โรงพยาบาลแท้ๆยังไม่รู้ร้อนรู้หนาวเลยค่ะใจดำ
พี่นัตตี้คะเอ็กซ์ต้าที่จะมาเข้าฉากกับฟางหายไปไหนคะเนี่ยนี่ฟางนั่งรอนานแล้วนะคะเสียเวลามากเลยอะพวกไม่มีมารยาทคนทั้งกองต้องมานั่งรอมันคนเดียวอะ
ขอโทษทีครับทุกคน ผมพร้อมแล้วครับ
ถ้าพร้อมแล้วก็ไปหน้าเซต
ถามจริงๆ นี่นายชอบฉันจริงๆเหรอ
อืม ไม่ใช่แค่ชอบนะ รักเลยแหละ
ปากหวาน
เคยชิมเหรอ
ฉากนี้น่ารักนะ
เอ็กต้าคนนี้เนี่ยเล่นแบบนี้ได้ยังไง แม่ป่วยใกล้ตายยังทำหน้าละลื่นเป็นนัตตี้เนี่ยร้องไห้ไปนานแล้วค่ะ
โอเคครับ นัตตี้เอากาแฟร้อนไป2แก้ว
ฟังเก่งไหมคะผู้กำกับ
เก่งมากเลยจ้าน้องฟางขอบคุณมากนะ
งั้นฟังขอตัวนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบใจมากนะ ที่อยู่ช่วยจนจบ
ครับ
คอฟฟี่มาแล้วค่ะ
แกล้งง่วงหน่อย
ครับ เออ ถ้าไม่มีอะไรแล้ว ผมขอตัวกลับก่อนนะครับ
โชคดี
ครับ
คนใจหินไม่มีชีวิตจิตใจ
กินดิ
เอาค่ะ โอ้ ร้อนค่ะ
เร็ว
ผมกำลังจะไปหาแม่แล้วนะครับ
นัตตี้ แกรู้ไหมว่า ข้างในเขาเจ็บปวดจนชาไปหมดแล้ว
นัตตี้ไม่เข้าใจค่ะ
แกไม่สังเกตเหรอ ตอนที่เขายกกาแฟร้อนๆกินอ่ะเขากินทีเดียวจะหมดแก้ว ไม่เหมือนกับแกเป่าแล้วเป่าอีก นั่นก็แปลว่า เขาคิดถึงแต่แม่เขา แต่ด้วยหน้าที่และความรับผิดชอบอะ เขาเลยจำเป็นต้องทำให้มันเสร็จ
จริงด้วยค่ะ น่าสงสารจังเลยอ่ะ ผิดกับนางเอกขี้วีนไม่มีความรับผิดชอบ มิน่าล่ะถึงไม่ดังสักทีอะค่ะ
พี่ฝน
กัน แม่เรา เสียแล้วนะกัน
ผมขอโทษพี่ฝน ผมขอโทษที่ผมเห็นแก่ตัวไม่ไปหาแม่ แต่ถ้าผมไป งานทางนี้ก็ต้องเสีย ผมไม่อยากให้ทุกคนเดือดร้อนเพราะผมพี่ฝน ผมไม่มีสมาธิเลยพี่รู้ไหม เพราะผมห่วงแม่ แต่ผมต้องข่มใจ เพื่อให้งานผ่านไปให้ได้
ความรับผิดชอบของคนเรามีไม่เท่ากัน แม้บางสถานการณ์อาจดูเหมือนเป็นคนใจดำ แต่ลึกๆข้างในเขาเองก็เจ็บปวดแทบขาดใจ อย่าตัดสินใครว่าเขาเป็นคนไม่ดี เพราะบางทีเขาก็ไม่อยากให้คนอื่นต้องมาเดือดร้อนเพราะตัวเอง